โทษครับขวาขวาครับ ไกลพี่ไกลโทษครับไกลหน่อย ขวาไกลๆครับพี่ ผมผมขึ้นบนก็ได้ครับพี่ครับ เย้ไม่ยาก
พอหรือเปล่าครับ เชิญรับประทานอาหารเช้ากันนะครับ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะภูมิแพ้มาแล้วภูมิแพ้
อากาศอย่างนี้ไม่ต้องกลัวอะไรไม่ต้อง
วันนี้พามาชมบรรยากาศนะครับที่บ่อ โชคพรประเสริฐฟาร์มครับ ลมแรงมาก กับ แม่แสนปลากดคลังนะครับ นี่ ให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้เป็นปลา กดคังนะครับตกออกหนึ่งตันนะครับแล้วก็จะเป็นการแข่งขันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ รอผู้เข้าร่วมนะครับเข้าเดินทางมานะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาติดตามดูนะว่าจะมีรางวัลแล้วก็ปลากดคังไซส์สวยๆมาโชว์ให้พี่ๆได้ดูกันไหมนะครับคอยติดตามที่บ่อโชคพรประเสริฐฟาร์มปราจีนบุรีแมตช์แสนชิงเงินรางวัลสองแสนกันครับ
ตัวตัว
ได้สิบแปดกรัมได้อยู่ตัวนี้แหละ
แปด
ใหญ่ มานิดหน่อย แบ่งแบ่งกันใช้ได้สลับกันใช้ได้
ไอ้นั้นเรา
เข้าจริง
ไอ้อะไรวะ สปอนเซอร์หลักเซอร์หลักอย่างเป็นทางการไง นี่นี่นี่
ปลากินอย่างนี้นี่เนี่ย
ครับ
ตัวเลอ
เบ็ด ตายอะตายอะ
ตายแน่ แน่แน่
อ่า
อันดับหนึ่งเงินรางวัลเงินสดห้าหมื่นบาทนะครับ อันดับสองรางวัลเงินสดหนึ่งหมื่นบาทนะครับ อันดับที่สามกับอันดับที่สี่รางวัลเงินสดรางวัลละห้าพันนะครับ อันดับที่ห้าถึงอันดับที่ยี่สิบรางวัลเงินสดรางวัลละสองพันบาทนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษจากเราด้วยนะครับนะฮะอีกประมาณนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเช็คยอดให้ชัวร์ๆเลยนะเดี๋ยวรางวัลพิเศษผมแจ้งนะครับ นะ
วุ่นวายแล้วพวกเรา
คิดนะครับ
ตอนนี้เราเล่นปลาสี่โลเลยนะครับวันนี้
อ่านะฮะ ปลานะปลาวันนี้นะครับ
ปลาสี่โล
ปลากดคังเอานำกลับบ้านได้ทุกตัวในจำนวนหนึ่งตันเต็มๆนะครับหนึ่งตันเต็มๆนะครับ
เอากลับบ้านหนึ่งตันนะครับเราเล่นปลาพิกัดสี่กิโลนะครับปลากด
นะครับ ปลาให้ตกก่อนเลยนะให้ตกก่อน
เอาดิตกเลย
ประมาณสิบห้านาทีแล้วผมจะชั่งนะครับทุกคนที่ได้ปลาจะต้องนำปลามาชั่งนะครับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งตีได้เลยครับ อ่าขอทุกท่านโชคดีนะครับ โดนแล้วนะฮะหัวบอลนะครับโดนแล้วนะฮะโดนแล้วนะฮะนักตั้มนะครับ อ่านะฮะโดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะครับ โดนแล้วนะฮะข้างหน้าเลยนะฮะกัดใกล้ๆเลยนะครับเอาโดนแล้วนะครับโดนแล้วนะฮะด้วยหน้านะครับเอาดูนะดูเอานะครับกัดอะไรตียังไงดูเอานะครับ อ่าดูนะครับกดตังสถานฟ้านะครับโชคพรประเสริฐฟาร์มปราจีนบุรีนะครับ อ่าขวายาวๆนะครับ อ่าดูนะครับดูนะครับ อ่าโอมีย่านะฮะดูนะครับดูนะครับ ตรงไหนนะฮะดูเลยนะครับ ขังไว้ก่อนไง ขังไว้ก่อนนะครับ อ่าดูนะครับ อ่าปลาขังไว้ทุกตัวนะครับ
ไปขวาแล้ว มาแล้วครับพี่ไกลแล้วครับขวาใกล้ๆ ยัดโยนสวิงมาเดี๋ยวผมตักเอง
ตรงไหนนะขยับกันเอานะครับ ปากัดมันแป๊บเดียวนะครับ
โยนไปเลยพี่ ขอบคุณครับตัวครับ โอ้ โอเค หนักด้วยดิ โทษนะครับหลังเดินครับ อยู่เฉยๆพี่ระวัง โอ้เรียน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 จะ หันมาทางนี้โอเคครับยังไม่เข้าดีโอเคครับ เปิดหน้าลอก
อ่าปลาเอาขังไว้ก่อนนะครับไม่ยังไม่ต้องเอามาชั่งนะฮะขังไว้ก่อนนะครับ
ปวดก่อน
อ่าดูกันนะดูกันนะครับ เดี๋ยวตรงไหนก็ได้นะตกออกหนึ่งตันเนี่ยนะครับขยับหากันเอานะครับ
โอ้
นะครับหลังนะครับ ดูหลังกันให้ดีนะฮะดูหลังกันให้ดีนะครับ อ่านะฮะดูข้างๆดูข้างหลังกันด้วยนะครับ
เอาบนเหรอ
รูปที่เห็นเนี่ย อ่าอ่าไอพี่เจษดูเปล่าไอ้นี่อ่ะ
พี่อาร์ต
โอ้โหตัวนี้นะฮะ ถ่ายรูปแบบนี้พี่โต รูปไป อ๋อจับเวลาอยู่
ที่ใกล้เหมือนกันนะเฮ้ยเฮียสปินลิงไปแล้ววะ
ตัวนี้ นี่ตั้มออสตานะครับ
เบ็ดไปไหนวะ
ไอ้เขาเขาทำเวลาเขาทำเวลานะท่านต้องถ่ายเลยเขาต้องทำเวลา
ไอ้หนู
เขาทำเวลาเขาเขาต้องเอาปลา
โทษครับขวาขวาครับ ไกลพี่ไกลขอโทษครับไกลหน่อยครับ ขวาไกลๆครับพี่ ผมผมขึ้นบนก็ได้ครับพี่ครับ เอ๊ะเริ่มยัง โทษครับขวาไกลๆครับ โอ้เหนื่อย โทษครับขวาไกลๆครับ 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 โทษครับใกล้แล้วครับพี่ครับใกล้แล้วครับขอโทษครับ โทษครับ พี่อาร์ต ครับใช่ใช่ขอบคุณครับพี่ ครับได้ ขอบคุณครับ โอเค ขอบคุณครับ ต้องไปอย่างนี้เลยใช่ไหม ขอยืมสวิงหน่อยนะครับเดี๋ยวผมมาคืนครับ ขอบคุณครับ เอาได้ไหม เช็คชื่อดูก่อนนะ ก็มันติดอ่ะเอาให้หลุดแล้วนี่หว่า อุ้ย สวิงสวิงพี่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวฝากพี่อาร์ดูก่อนนะ
ปลดปลดเลยครับปลดเลยครับ
โอเคครับปล่อย ครับ
สี่จุดศูนย์ขอบัตรด้วยครับ
บัตรเลยครับพี่ติดเลย
อะไรนะ
สี่จุดศูนย์ ขอบัตรเลยครับ
อันนี้ปอกแขน
ได้ครับ ศูนย์จุดห้า
อันนั้นอันนั้นล่วงมาแล้วเว้ย
ล่วงไปแล้วครับล่วงล่วง
เป็นที่สองอันนี้ที่หนึ่งแทน
สิบเอ็ด จุดสี่สี่
แต่ที่หนึ่งตอนนี้นะ
ที่หนึ่งตอนนี้เฉพาะซุ้มนี้นะครับเฉพาะซุ้มนี้ ศูนย์จุดห้าหกโอเคครับ
ครับ
เติมปากครับ เติมปากครับหมดมาก
เต็มเข็มเนี่ยแหละ ใช่ ตีปุ๊บร่อนปะ กัดเลย นั่นน่ะดิ
แต่ไม่มีอะไรถ้าปิดปิด
ครับ ลองดู
เต็มเข็มเต็มเข็ม
เต็มเข็ม
โจ้ดิ
โอ้โทษทีพี่ เห็นพี่ตีมาทางผมโทษครับพี่ปลาซ้ายครับ โทษครับพี่ปลาซ้ายครับ ซ้ายไกลๆครับ ซ้ายไกลๆครับ โทษครับปลาซ้ายครับ อ้าวสวิงไปอยู่ทางนู้นซะอีก โทษนะครับซ้ายไกลๆครับ เดี๋ยวผมรอดนะครับ ใกล้แล้วครับ โอ้ขอบคุณครับ โทษครับปลาซ้ายนะครับซ้ายใกล้ๆครับ โทษครับปลาซ้ายใกล้ๆครับ
โอ้ยเมฆได้ว่ะไปเลยเมฆรีบเดินเลย เมฆเดินเลยเมฆเอาเมฆเลย ไปเลยเมฆไปเลย ไปอย่างนั้นเลย <laughs> เออรีบ
ไม่เดี๋ยวผมตักสวิงแม่งไปอยู่ตรงนี้เดินไปตรงนี้ สวยอยู่ นี่ส่งมาเลยพี่แจ็คเดี๋ยวผมทำเอง ได้ได้ ขอบคุณครับหน้านี้ โอ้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  ขึ้นไม่ถูก ฮ่าฮ่าไอ้หนู ขึ้นมาก่อนขอบคุณครับผู้หญิง <laughs> ขอบคุณครับผู้หญิง เดี๋ยวไปดูอีกทีครับ แบบ
สวยนะ
เห็นไหมลองเช็คดูก่อน ลองเช็คดูก่อน ถามไหม
ให้เขาไปก่อน
อ๋อ
ไม่ต้องรีบ
โอเค
แต่ปลามันสวยสวยสามสามแปดมีสามแปด
อืม โอ้ พี่อาร์ตไปไหนวะนะพี่อาร์ตอะ ไปแล้ว พอได้หน่อยพี่แจ็ค ได้ ไซส์สวยนะ เดี๋ยวดูกันเดี๋ยวดูกัน
พี่หุงข้าวไว้พอดีนะพี่หุงข้าว
เดี๋ยวพี่ติ๊กเกอร์เป็นกายภาพ
ต่อหลังเลยครับติด
สามจุดเจ็ดครับขอบัตรด้วยครับตัวนี้ของใครสามจุดเจ็ด
หนูจะมีการกายภาพนะแต่มันก็สามารถเรียนได้ แล้วมัน
ไม่เป็นไรแม่การกายภาพพูดไปครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บัตรให้ดีเพื่อนหน้าไม่มีอะไรเช็ดเลยครับไม่มี ไม่มีอะไรแค่
ปล่อยนะ
กรรมการนี่เป็นนินจาครับ
โอ้
สี่สี่ครับกายภาพนี่
นี่เอากี่กิโลเนี่ยรอบคนต่อไป
ฮะ
รอบคนต่อไปสี่โล
ก็เอาตรงนี้ก่อนสี่โลขึ้นมา ฮะสี่โลอีกแล้ว เพราะห้าโลไม่หายาก
ไม่เกินสี่เนาะ
สี่โลขึ้นไปแกะไปเลย
มีรอกตัวที่สองนะครับของ
สี่จุดสามครับปล่อยเลย
ครับ
แอนนิ่งเวย์นะครับแมกนัมเจ็ดจุดสาม เส้นฝั่งนี้รางวัล Move X หมดแล้วนะครับขอบคุณบริษัทวันดาร่าด้วยนะครับ
ป๋า ได้เท่าไหร่ครับ
สามสี่เมื่อกี้
โอ้โห
โอเคนะครับ อ่า
อันดับสิบนะครับหมายเลขศูนย์ แปดหนึ่งนะครับอันดับสิบนะครับอันดับสิบนะครับศูนย์แปดหนึ่ง อันดับเก้าหนึ่งสองหกนะครับอันดับเก้าหนึ่งสองหก อันดับแปดศูนย์แปดแปดนะครับ อันดับแปดศูนย์แปดแปดอันดับเจ็ด ศูนย์ห้าหกนะครับอันดับหกศูนย์สามสอง อันดับห้าศูนย์แปดเจ็ดครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
สามตัวสุดท้าย
โอมาที รอบอ่ะเขาบอกประกาศปุ๊บผมได้เลยห้าโลกว่า เขาปล่อยเลยผมถ่ายรูป
อ้าวขอบคุณครับเดี๋ยวถ่ายรูปรวม ถ่ายรูปตรงกลางเลยครับ ผมรบกวน โอเคครับ อ่าขอบคุณครับ อ่ารางวัลที่สี่
พอได้พอได้พอได้ได้ค่าน้ำมัน ค่าข้าวค่าข้าว เย้ เย้ ติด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 นี่มีช่องมีช่องโอ้ยลมแรงมาก อ่อนว่ะ อ่อนอีกแล้วอยู่ไม่ได้นะ มาสี่แต่เช้าเลยโอ้ย โอเควันนี้ก็สนุกมากนะครับกับ แมตช์ปลากดคังนะครับแมตช์แสนที่บ่อโชคพรประเสริฐฟาร์มเราได้ปลา สี่จุดศูนย์ นะครับเป็นปลาเกมตั้งแต่ที่เขาตั้งไว้ ตั้งแต่ก่อนเที่ยงนะครับแต่ว่า ยืนไม่ไหวนะครับโดนถีบลงมาเหลือที่เจ็ดนะครับอันนี้ก็พอได้แล้วค่าข้าวนะครับประมาณนี้ ก็พี่ๆสนใจนะครับอยากมาตกปลาในโซนปราจีนบุรีนี่ก็สนุกมากนะครับมีทั้งปลากดปลาช่อนปลากระพงนะครับบ่อใหญ่ๆใช้คันยาวๆนะครับก็ลองมาสัมผัสเกมแบบนี้ได้นะครับ <laughs> พี่อาร์ตไม่ติดพี่อาร์ตไม่ติดนะครับนี่ ประมาณนี้กับบรรยากาศที่ปราจีนบุรีลมแรงมากนะครับรับลมหนาวภูมิแพ้มาเสียงแหบเสียงแห้งเลย นะครับ โอเคประมาณนี้ฝากติดตามด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ตีน้อยด้วยครับแล้วมีคลิปดีๆต่อไปจะเอามาให้ชมกันอีกนะครับกับเกมการตกปลานะครับพี่ๆครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ยู